นอนคนเดียว คุณนอนอยู่กับใคร คงเป็นคนที่คุณรักใช่ไหม
คุณว่างเมื่อไรค่อยเจอกัน
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครเรื่องหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่ละครบู๊นะครับแต่ว่าเป็นละครรีเมคนะครับผมที่ช่อง GMM25 นะครับนำมารีเมคใหม่นะครับผมเห็นหน้าปกแล้วผมก็รู้สึกตกใจเลยจริงๆผมไม่รู้เลยว่าเขานำมารีเมคนะเพิ่งมารู้ข่าวนะครับผมตอนที่เขาโปรโมทโปสเตอร์นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเรื่องหนึ่งนะครับผมในเวอร์ชันเก่าที่ทำเอาไว้นะครับนั่นก็คือเรื่องเงานั่นเองนะครับผมใครเคยดูบ้างเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้เนี่ยผมจำได้แม่นยำเลยว่าเพลงประกอบละครในเวอร์ชันของช่อง 7 เนี่ยพี่ซีศิวัฒน์นะครับผมเป็นคนร้องเอาไว้นะครับผมเพราะมากๆเลยนะเพลงนี้นะครับเรื่องเงานั่นเองนะครับซึ่งตัวละครหลักอ่ะจะมีอยู่4ตัวละครนะครับผมนั่นก็คือตัวละครที่เป็นตัวยมทูตนะครับผมเหมือนแบบเป็นคนที่แบบมาคอยเอาส่งกรรมให้กับทุกๆคนนั่นคือท่านชายวัสวัตนะครับผมท่านชายวัสวัตเนี่ยเขามีชื่อเต็มว่าวัสวัตดีมานนะครับผมไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรืออ่านผิดนะขออภัยด้วยนะกันเพราะว่าผมไม่ได้ดูเรื่องนี้นานมากแล้วนะครับแล้วก็มีอีกตัวละครหนึ่งครับผมที่เป็นตัวหลักนั่นก็คืออิดนั่นเองนะครับคล้ายๆจะเป็นพระเอกแต่ก็ไม่มีนางเอกคู่เพราะว่าตอนจบนางเอกตายนั่นเอง spoil มาเลยนะครับนางเอกเนี่ยชื่อขวัญนั่นเองนะครับผมหรือเจริญขวัญนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวร้ายชื่อชาลินีครับอ่ะโอเคนะครับผมซึ่งมันมีทั้งหมดที่เคยทำมาแล้วนะครับผมมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 เวอร์ชันด้วยกันถ้ารวมเวอร์ชันล่าสุดนะครับในอดีตผมจะไม่ขอพูดถึงอะไรที่มันเยอะแล้วกันเพราะว่าในเวอร์ชันก่อนๆนะผมจะไม่เคยดูนะครับแต่ว่าผมจะมาเคยดูในเวอร์ชัน 2543 อ่ะซึ่งเป็นเวอร์ชันของพี่แซมยุรนันท์นะครับผมแล้วก็ตัวพี่อั๋นนะครับอั๋นโอลิเวอร์เนี่ยเป็นพระเอกนั่นเองนะครับเป็นตัวอิดนั่นเองซึ่งเพลงประกอบละครเนี่ยในเวอร์ชันเนี้ยของช่อง 5 นะครับที่ทำไว้อะก็คือที่ร้องว่าจากฉันคนเดิมจะรักไม่เป็นจะขอเป็นคนที่รักจะยิ่งกว่าคนไหนไหนนั่นคือเพลงคนสุดท้ายนั่นเองนะครับผมที่อาสนีวสันต์ได้ร้องเอาไว้นะฮะนะเป็นประกอบเรื่องเงานั่นเองนะครับแต่ในเวอร์ชันของช่อง 7 เนี่ยคนที่เล่นเป็นท่านชายนั่นก็คือเคลลี่นั่นเองนะครับผมส่วนคนที่เล่นเป็นอิสราหรืออิดเนี่ยนั่นก็คืออ้วนรังสิตนะครับแล้วก็คนที่เล่นเป็นขวัญนะครับนั่นก็คือฉัตรปริชัดนะครับผมนะฮะฉัตรปริชัดนี่นั่นคือชื่อเดิมนั่นเองแต่ตอนนี้คือทิสานั่นเองนะครับผมอ่ะผมไปอ่านชื่อเก่านะครับโอเคส่วนตัวร้ายนั่นก็คือพี่เอมมี่มรกตนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาพูดถึงเวอร์ชันล่าสุดแล้วกันว่าใครมารับบทเป็นไหนเป็นใครกันบ้างนะครับผมโอเคคนที่มารับบทเป็นท่านชายนะครับผมนั่นก็คือพี่อ้ำอธิชาตินั่นเองนะครับผมโอ้โหมารับบทเป็นท่านชายที่คอยส่งกรรมให้แก่แต่ละคนนะครับผมส่วนคนที่มารับเป็นชายหนุ่มนะครับผมที่ใช้ชีวิตเสเพลไปวันๆนะครับนั่นก็คือก้าวจิรายุละออนมณีนั่นเองนะครับก้าวเนี่ยเขาได้รับบทที่มันท้าทายมากมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนขวัญนะครับผมที่มารับบทเป็นนางเอกผู้แสนดีผู้ไม่เคยสร้างกรรมมาก่อนนะครับผมนั่นก็คือแพตตี้นะครับผมแพตตี้อังสุมารินนั่นเองโอ้โหเชื่อว่าเรื่องนี้หนุ่มๆหลายๆคนต้องดูแน่ๆนอนเลยเพราะว่า โอตะแพตตี้เนี่ยก็มากพอๆกับ BNK48 เลยนะครับผมส่วนคนที่มาเล่นเป็นตัวร้ายนะครับนางร้ายเรื่องนี้ก็คือแป้งออนจีรานั่นเองนะครับเป็นผู้ที่แบบว่าสร้างกรรมมากที่สุดในเรื่องนะครับตัวถ้าเป็นเรื่องนี้นะครับถ้าใครเคยดูตัวของท่านชายเนี่ยเขาจะลงมาปลอมตัวเป็นมนุษย์ครับปลอมตัวเป็นท่านชายนี่แหละแล้วเขาก็จะพยายามส่งกรรมนะครับให้กับทุกคนคล้ายๆเขาเป็นยมทูตจะส่งกรรมให้กับทุกคนส่วนตัวนางเอกเนี่ยเขาก็ไม่เคยทำกรรมชั่วเลยแต่ว่าที่เขาต้องตายในตอนจบเนี่ยเพราะว่า เขาแบบว่าเหมือนหมดกรรมแล้วเขาก็เลยแบบไปเกิดเป็นนางฟ้าอะไรอย่างงี้ครับส่วนตัวของอิสรานะครับผมที่เขาเคยทำกรรมไว้คือแบบว่าเขาใช้ชีวิตเสเพไปวันทำนู่นทำนี่ไม่ดีนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงเกี่ยวกับเรื่องการดื่มการอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็เลยต้องแบบเสียคนที่เขารักไปนั่นก็คือตัวนางเอกนั่นเองคือกว่าเขาจะมารู้ว่าเขารักนางเอกเนี่ยมันก็สายไปแล้วจนวันที่นางเอกตายนะครับโอเคเขาก็เลยต้องอยู่แบบว่าไม่มีคู่นะครับไม่มีใครคือซึ่งแบบเขาต้องชดใช้กรรมส่วนตัวของตัวนางร้ายนะครับชาลินีนี่คือเขารับบทกรรมมากที่สุดเลยนะฮะในเรื่องก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าติดตามนะครับผมยังไงก็คอยติดตามกันแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมในเวอร์ชันของ GMM25 นะอันนี้นอกเรื่องหน่อยแล้วกันไม่ได้พูดเกี่ยวกับละครบู๊นะครับโอเคขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
เธอถามถึงฉันสำหรับฉัน ความรักคือความตาย ที่อยู่ที่ไหนในโลกนี้ หลีกไปไม่พ้น คิดดูสมัย คิดดูให้ดี สิ่งนั้นคืออะไร จะหลีกหนีไปทำไม หลีกไม่พ้น ในความเป็นจริง ทุกคนเคยร้องไห้ การพรากจากสิ่งรัก เจ็บช้ำไปทำไม ถามใจตัวเอง เธอตอบได้ไหม ความรักความอาลัย เกิดมาแล้วคู่กัน บางความทรงจำรักเราจึงแยกทางโดดเดี่ยวและอ้างว้าง เกิดรอยแผลขึ้นในใจ พิษรักที่ร้อนแรง ใจเจ็บไม่ไหว ความทุกข์ต้องเผชิญ อาจเกิดขึ้นข้างในใจ เป็นแต่เงาที่ตามตัวเราตลอดไป เธอถามถึงฉันสำหรับฉัน ความรักเป็นดังเงา ที่อยู่ที่ไหนในโลกนี้ หลีกไปไม่พ้น คิดดูสมัย คิดดูให้ดี ความรักเป็นดังเงา ที่เคยเฝ้าตามตัวเราหลีกไม่พ้น ความรักคือความตาย